ใกล้ไกลให้สวมหมวก บางคนคิดว่าขี่แค่หน้าปากซอย ใกล้นิดเดียว ไม่ใส่หมวกก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ ไม่เคยถามว่าใกล้หรือไกล แค่ไม่กี่ร้อยเมตร ถ้าไม่ป้องกันก็อาจกลายเป็นระยะสุดท้ายของชีวิตเราได้ เสียงเบรกแค่ไม่กี่วินาที อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตเราได้ บางทีรถก็พุ่งมาแบบไม่ให้ตั้งตัว ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกหัวเรานี่แหละที่รับแรงไปเต็มๆ แล้วทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าใกล้หรือไกล ถ้าไม่ใส่หมวกก็เสี่ยงเหมือนกัน ขี่ไปไกลแต่ใส่หมวกยังปลอดภัยกว่า ขี่ไปแค่ปากซอย แล้วไม่ป้องกัน เพราะความประมาทไม่เคยลดความรุนแรงของอุบัติเหตุลงได้เลย ทุกข่าวอุบัติเหตุที่เราเห็นคือเรื่องจริงของใครบางคน ที่อาจเคยคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นกับฉันหรอก แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องที่เศร้า ที่ไม่มีทางย้อนกลับ เพราะไม่ใส่หมวกแค่ครั้งเดียว ใครว่าใส่หมวกไม่เท่ การดูแลใส่ใจความปลอดภัย คือความเท่ที่แท้จริง ใส่หมวกกลับถึงบ้านทุกวัน ดีกว่าดูเท่แค่แป๊บเดียว แต่ไม่ได้กลับมาอีกเลย ชีวิตไม่มีปุ่มย้อนกลับ อย่ารอให้พลาดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน แค่ใส่หมวกก่อนขี่ทุกครั้ง ไม่ว่าจะทางใกล้หรือไกล ก็ช่วยให้เราไม่ต้องเสียใจในภายหลัง